นั่งสมาธิเหรอคะลูก หนูนั่งสมาธิเหรอ <laughs> อาบน้ำเพิ่งเสร็จจ้า เนี่ยค่ะ เช็ดตัวให้เขาหมาดๆแล้วก็พาเขาตากแดดอีกแล้ว น้องบาร์เบอร์กลัวเสียงไดร์เป่าผมอะค่ะ ก็เลยต้องเช็ดตัวให้เขาแบบแห้งๆเนี่ยค่ะ ผ้าก็หนาเนี่ย ผ้าหนานะเนี่ย เช็ดให้เขาแบบแห้งๆเลยค่ะ แล้วก็ เอาเขามาตากแดดให้พอแห้งๆนิดนึง เพราะเขากลัวเสียงไดร์เป่าผม เนี่ย นั่ง ดูค่ะ ดูนะ ดูหางนะ หาง นี่ หางตกดินเลยไหมหางก็ตากแดดนะเนี่ย เอาหางตากแดดนะเนี่ย เห็นไหมหาง <laughs> โอ้โหข้างหลังยังหล่อเลยอ่ะ โอ้ยข้างหลังก็ยังหล่อ หางก็สวยนะคะ เนี่ยค่ะ หางดอก โคนก็ดอก ปลายก็ดอกเนี่ยค่ะ นะ หล่อเนาะ ใครหล่อ หล่อยันหางเลยเหรอ โอ้ยในแบบตัวน้อยๆของแม่จ๋า ในแบบ <laughs> หันมาดิดิหันมาดิดิหันละหล่อละหล่อละหล่อหน่อยโอ้ยไม่หล่อแล้วผมง่วงแล้ว นั่งหลับแล้วครับ <laughs> นั่งหลับหลับได้ทุกเวลาเลยเบอร์ น่าจะเริ่มแห้งแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวจะพาน้องเข้าบ้านแล้วนะคะ พอดีน้องเริ่มง่วงแล้ว เบอร์เริ่มง่วงแล้วครับ เนี่ยค่ะ เริ่มง่วงแล้ว ไม่ไหวแล้ว